แล้ววันนี้เตรียมเอกสารมาเพียบเลยเนี่ย นี่นะผมจะมาสอนคุณวิธีการนะ อย่างแรกสอนเรื่อง mindset ก่อน life multiplier วิธี ชีวิตสิ่งที่พัฒนาชีวิตสิ่งที่คูณทวีคูณชีวิตของเรามันคืออะไร มีทั้งหมด8อย่างวันนี้จะให้3อย่างนะครับแล้วก็3อย่างเด็ดๆแล้วก็มาสอนวิธีการเนี่ยทำยังไงที่คุณจะไปสร้างผลิตสินค้าเจ๋งๆได้นะครับแบบในเวลารวดเร็วแล้วก็จะมาสอนอีกอันนี้เตรียมตัวนี้เตรียมหลายอย่างนะนี่ดูอันนี้
อืม
นี่คือตัวคุณใช่ไหมหรือจะ นี่คือตัวคุณนะไอ้ข้างในคือตัวคุณ แต่จริงๆแล้วคุณไม่รู้ว่าไอ้คุณมี power คนมันคือคิดว่าเขาจำได้แค่นี้มันสมองอยู่แค่นี้จริงๆแล้วเนี่ยมี power อยู่เหนือเขาอีกถ้าคนก็ใช้ ข้างนอกเนี่ย มี power อยู่แค่เพิ่มเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย power แม่งมาถึงสุดเนี่ยคนทำไม่ใช้ไม่เป็นมี3เลเวลชีวิตแต่คนส่วนใหญ่ใช้แค่นี้เองคนส่วนใหญ่ใช้เลเวลได้แค่นี้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับทุกคนวันนี้จะมาให้ วันนี้เรื่องนี้ไม่มีใครรู้นะเรื่อง super conscious mind
เรารู้ <laughs> เรียนจิตวิทยามาก็เรารู้
จริงเหรอเราเรียนจิตวิทยามาแต่แทบจะไม่มีใครรู้แล้วในเรื่องนี้
แต่ในประเทศไทยพูดน้อยมากเพราะส่วนใหญ่เขาจะพูดแค่ว่า conscious กับ unconscious ส่วนใหญ่
ใช่ unconscious ก็คือทั้ง super ทั้ง subconscious และ super conscious
super conscious เออ
แต่ส่วนใหญ่คุณรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เข้าใจเรื่อง super conscious
อือฮึ
หรือจิตเหนือสำนึกคนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นกราฟนี้ทั้งชีวิตนี่คือกูไม่รู้ใช้ชีวิตแค่นี้ใช้ชีวิตแค่จุดเล็กๆแค่นี้นะทั้งชีวิตคนส่วนใหญ่ จุดเล็กๆข้างในเนี่ยแต่นี่คือรูปตัวเขานะแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้หรอกว่าเขามี power เหนืออย่างนั้นแต่ผู้พูดก็คืออันนี้ไง super conscious สีน้ำเงินนี้ก็คือsubconscious mind
conscious ก็คือจิตใต้สำนึกอ่ะ
subconscious ก็คือจิตใต้สำนึก แต่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยเว้ยนี่วิทยาศาสตร์ล้วนๆนะจ๊ะ
อืม
คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยไอ้ข้างนอกคืออะไร super conscious หรือว่าจิตเหนือสำนึก
อื
บางคนใช้คำอื่น
ม
มีอะไรบ้างมี8อย่าง
อืม
อยากรู้ไหมอยากรู้รีบไปแชร์
อืม
ไลฟ์มาตัวพอแล้วมันต้องมีเรื่องของเงินด้วยเดี๋ยววันนี้จะแถมเรื่องของรายได้ด้วยผมบอกได้เลยมาดูช่องผมนะบอกได้เลยคุณจำไว้ดีๆช่วงนี้นะ อ่ะเราปกป้องเราป้องกันตัวเอง
อืม
ตามโอเคตอนเรามันมี สถานการณ์โควิดอะไรก็ตามปกป้องตัวเอง นะ แต่ว่าอย่าเสพข่าวเยอะเกินไป ผมมาบอกพวกคุณเนี่ยผมรู้ว่ารู้จริงอ่ะเพราะว่าทั้งโชคดีของผมเยอะขึ้น
อืม
แรงกดแรงดูคนดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะขึ้นรายได้มากขึ้นตลอดเวลานะครับนี่ช่วงบอกได้เลย2 ปีกว่าที่ปีกว่าที่มีโควิดเนี่ยรายได้ขึ้นตลอด
อืม
รายได้ขึ้นตลอดคุณก็ทำได้แต่คุณต้องรู้ว่าคุณต้องโฟกัสกับอะไร
ถูกต้อง
ไอการโฟกัสกับเรื่องลบๆนั่นแหละจะเอาเรื่องลบเข้ามาเพิ่มนี่
ใช่
พอดีเอาหนังสือเล่มนี้มาเลยแชร์เลยหนังสือชื่อว่าคิดแบบนี้โชคดีตลอดกาลพอดีมันเป็นหนังสือที่มันอยู่ในเชลฟ์ของผมใครให้มาไม่รู้ ใครให้มาปกติผมไม่เคยอ่านหนังสือภาษาไทย
นั่นน่ะสิงงมากเลยอ่ะ
ไม่เคยอ่านหนังสือภาษาไทยก็มันมาได้ไงวะโอเคนะแต่มันเปิดขึ้นมาหน้าแรกเจอนี้เลยเว้ย
เออ อืม อืม
ดูรายการข่าวแล้วดวงตก
เออ
ดูรายการข่าวหัวข้อแค่นี้ดูรายการข่าวแล้วดวงตกโอเคเลยใช่เลยถูกต้อง
เอาไปข้อหนึ่งเลยข้อแรก
โอเคเปล่า
<laughs> รู้เรื่องนะเออ
หนังสือเล่มนี้ใช้ได้เลยคนเขียนเป็นแล้วมาจากงานวิจัยมาจากพวกงานวิจัยผมเคยรวบรวมงานวิจัยทั้งหมด
เออ อืม
เกี่ยวกับเรื่องโชคดีเนี่ยไว้ในหนังสือ3เล่มนะ มีเรื่องกฎแห่งความโชคดีอะไรเงี้ยไปหากันเองแล้วกัน
เออไปหาดูนะ
แต่ประเด็นคืออันนี้ก็เขียนดีเหมือนกัน เช่นกันค่ะเขาว่าเราเพ้อเจ้อโอเคไม่เป็นไรเราจะพูดเราอยู่แถวเนี้ยไม่มีใครว่าคุณเพ้อเจ้อหรอก
ถูกต้อง
นี่เป็นช่องแห่งความนี่ช่องแห่งการสร้างความจริง คนอื่นเขาจะบอกว่ามึงดูความจริงกันบ้างดิ
หยุด มึงดูอยู่ในโลกความเป็นจริงบ้างสิ
ก็ความจริงพวกมึงห่วยกูไม่อยากดูความจริงแบบคนเร็วๆกูไม่อยากดูกูสร้างความจริงดีๆของกูเข้าใจเท่านั้นเองมีแค่นี้นะครับโลกนี้ผมบอกได้เลย
ใช่
ในโลกนี้เราสร้างความจริงกัน personal reality
ใช่
เราทุกคนผม confirm ด้วยวิทยาศาสตร์ควอนตัมฟิสิกส์นะครับควอนตัมฟิสิกส์นี่พิสูจน์มา ไม่มีข้อสงสัยละว่ามนุษย์สร้าง
อืม
personal reality
อืม
สร้างความจริงส่วนตัวของบุคตัวส่วนบุคคล ฉะนั้นในเมื่อเขาบอกว่าความจริง ดูความจริงใช่ไหมดิเราคิดแอบคิดในใจความจริงมึงห่วยกูไม่เอา
เอาความดูความจริงซะบ้างสิความจริงมึงหรือความจริงกู
ใช่
คนละความจริง แล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องไปเถียงเขาด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยสำคัญกว่า
เดี๋ยวมันจะดึงพลังงานลบของคุณ
กู เราจะเหนื่อยไปอีกเราจะต้อง
เสียโฟกัสอีก
ใช่
เราเสีย moment เสียปัจจุบันขณะของเราไปโฟกัสเรื่องนั้นอีกจะเสียพลังงานไปทำไม
อืม ใช่
เราเอาพลังงานเก็บจำไว้นะหนึ่งข้อที่เป็น life multiplier คือทวีคูณชีวิตสิ่งทวีคูณชีวิตอันที่หนึ่งเลยคือพลังงานโฟกัส พลังงานโฟกัส
อืม
เวลาคุณโฟกัส ไปที่ไหนเนี่ยพลังงานมันไหลไปที่นั่นเพราะฉะนั้นอย่าทิ้งแม้แต่นาทีเดียวในการไปโฟกัสผิดที่
อืม
จำไว้เลย
แพง แพงมาก
แม้แต่ใครมาชวนคิดเรื่องลบไม่คิดใครมาชวนดูข่าวลบไม่ดู
อืม อืม
กูมีโฟกัสของกูมีค่ากูโฟกัสเฉพาะเรื่องที่มันได้ตังค์ โอเคไหม
เออ
เรื่องที่มันดีเรื่องที่มันดีงามขึ้นประเสริฐขึ้นเจ๋งขึ้นรุ่งโรจน์ขึ้นได้ตังค์ต้องร่ำรวยขึ้นกูโฟกัสเรื่องนั้นเท่านั้น
อืม
มึงอย่ามาดึงโฟกัสกูไปโฟกัสเรื่องอื่นใดๆทั้งสิ้นไม่สน มึงหนึ่งเรื่องที่คุณจะต้องที่มันคือ life multiplier หรือ ทวีคูณพลังชีวิต ที่คือพลังงานโฟกัสของคุณ คุณต้องปฏิเสธทุกอย่างที่มันไม่ทำให้คุณเจริญขึ้น ปฏิเสธปิด ไม่คุย
จริง
ลบใครมาคอมเมนต์ลบลบลบหมด
<laughs>
delete ลบหมดแบนห้ามเข้า คุณดูเพจผมเด็กไม่ค่อยมีอ่ะ
ใช่
ไม่มีนะเพจผมนี่แทบจะไม่มีคนมาคอมเมนต์ลบๆมันหายไปหมดแล้วผมแบนแม่งหมดแล้ว
นี่เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเราสามารถที่จะกำหนดชีวิตตัวเองได้100%เราไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาเนี่ยคนอื่นเข้าไม่ได้เด็ดขาด
ใช่แล้ว
เออความคิดดีๆไอ้ความคิดไม่ดีทั้งหลายเอาออกไปหมดเออ
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นอันแรกเลยคือพลังงานโฟกัสของคุณนะมันเป็นอะไรที่ฟรี แต่มันทำให้คุณเพิ่มพูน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 ได้ตลอดเวลา
อืม
อันนี้มันเป็นทรัพย์สิน ของเราเองส่วนตัวทรัพย์สินส่วนบุคคล แล้วคุณสามารถเอาไปใช้เพิ่มอะไรก็ได้หัวเราะอะไรวะ
ทรัพย์สินส่วนบุคคล
ใช่
ชอบไงโอเค
พลังงานโฟกัสคือมันไม่มีใครเอาจากคุณไปได้
เออ อืม
มันไม่มีใครมาบอกว่ามึงมาโฟกัสที่นี่
อืม
แล้วมันบังคับไม่มีใครบังคับคุณได้คุณน่ะเราเป็นคนเลือกเองแล้วเหตุที่คุณมาเลือกช่องนี้
อืม
ก็เพราะคุณอยากจะโฟกัสเรื่องดีๆบางคนอาจจะบอก
ถูก
ดูข่าวแล้วหดหู่เบื่อพลังตก
ดูตรงนี้แบบทำไมดีจังเลยอาจารย์ก็หล่อนะครูก็สวยมีคนบอกเมื่อกี้นะคะ <laughs> ถูกต้องแล้ว
<laughs> ใช่แล้ว แล้วก็พวกเราเป็นผลลัพธ์ของพลังงานดีๆ
อืม
ผมไม่ได้มา ต้องการมา ต้องการมา เฟกออกหน้ากล้อง
อืม
แล้วก็ ทั้งที่ ชีวิตไม่ใช่แบบนี้แต่ผมเป็นผลลัพธ์ให้คุณเห็น
เออ อืม
ก่อน
อืม
แล้วเอามาสอน โอเคป่ะไม่ได้เอาหลักการที่นั่งท่องจำมาแล้วก็มาสอนโอเคไหม
อืม อืม
นั่นคือข้อแรกพลังงานโฟกัสแล้วข้อ2คือ วันนี้สอนหลายข้อวันนี้จะสอนข้อนี้นะครับทุกคนก็ พอดี มีหลายอย่างที่อยากจะสอนก็คือว่า เดี๋ยวจะสอนข้อ2ข้อต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ อันแรกคือโฟกัสใช่ไหมอันที่2คือความคิดสร้างสรรค์
อื
ความคิดสร้างสรรค์มันคืออะไร
ม
อะไรที่มันจะทำให้คุณได้ตังค์เยอะรวยขึ้นเยอะแล้วก็ ทำให้คุณ เรียกว่าก้าวหน้ากว่าคนอื่น เดี๋ยวจะมีตัวอย่างด้วยเตรียมนั้นไว้ด้วย audio ของเธอที่บอกดาวน์โหลดมาจากจักรวาลอ่ะโอเคเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเอา
<laughs> เจ๋งว่ากด้านเราจาก
ข้อ2เดี๋ยวดาวน์โหลดจากจักรวาล
สุดยอดเออ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมียังเตรียมมายัง
อืม
นี่เขา เคสมาเล่าให้ผมฟังเดี๋ยวผมจะเล่าอันนี้ฟังก่อนครับ
อืม
เวลาคุณคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะคิดว่าเขามีแค่สมองของเขา
อืม
เขามีแค่สมองของเขาอยู่แค่ อะไรที่จะรู้ได้มันก็คือมาจากการนั่งท่องจำหรือการไปนั่งเรียนรู้กับมัน
อืม อืม
เขาถึงจะรู้ได้ คุณเข้าใจผิดแล้ว คุณจะพึ่งแค่สมองของคุณเหรอทั้งชีวิต
อืม
คุณจะพึ่งแค่ว่ากูมีเวลามานั่งท่องจำวันละ8 ชั่วโมงแล้วกูท่อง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 แล้วกูก็เรียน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 แล้วกูท่องท่องท่องแล้วก็เรียนรู้ มันไม่ใช่แค่สมองคุณถ้าคุณรู้คิดแค่นั้นคุณใช้ชีวิตจำกัดมาก
อืม
นี่ดูอันนี้เป็นกราฟที่ผมแบบอธิบายโคตรเจ๋งอะเพราะคนส่วนใหญ่จะคิดว่าจิตใต้สำนึกมันเล็กกว่าของเรา
อืม
ไม่ใช่นะ จิตใต้สำนึกมันเหนือเราอีก อ่ะอยู่นี่นะ สมมติว่าไอ้ตัวกลางนี่คือคุณใช่ไหมแล้วคุณใช้สมองของคุณความรู้ทั้งหมดอยู่ในนี้
อืม
ความรู้ตั้งแต่คุณเรียนมาอยู่ในนี้ ที่จำได้ขณะนี้พูดง่ายๆคือที่จำได้
รู้ตัวอะไรที่รู้ตัว
ใช่ที่จำได้ขณะนี้คือพูดง่ายๆคืออยู่ตรงหน้าจอคอมพิวถ้าเปลี่ยนเป็นคอมพิวเตอร์คืออยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณ
อืม อืม
ที่เห็นได้อยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณ
อืม
จิตไอ้สีฟ้าคืออะไรรู้ป่ะจิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกคือ อะไรทุกอย่างตั้งแต่เกิดมาแม่งจำหมด
อือหือ
จะพูดง่ายๆคืออยู่ในฮาร์ดไดรฟ์ของคุณถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็อยู่ในฮาร์ดไดรฟ์ของคุณทั้งหมด
อืม
แล้วคนส่วนใหญ่แค่ ฮาร์ดไดรฟ์ของตัวเองก็ยังไม่เอามาใช้
โอ้ย
แค่จิตใต้สำนึกก็ไม่เอามา
ใช่ไม่ยังไม่ได้ใช้เยอะมาก
powerful ดีมาก
อ่าฮะ
ในคนนี้เป็นนักจิตวิทยาเขาจะรู้ดี
<laughs>
แล้วก็ จิตสำนึกอันนี้คือจิตสำนึกใช่ไหมอยู่บนหน้าจอ
อือหือ
ก็แค่คนส่วนใหญ่ก็รู้แค่นี้
อืม
จิตใต้สำนึกก็ยังไม่ใช้มาไม่คุ้มเลย พูดง่ายๆคืออยู่ในฮาร์ดไดรฟ์ตัวเองยังไม่ใช้เลย
อืม
ตอนนี้เนี่ยไอ้นี่คืออะไรนี่คือจิตเหนือสำนึก อันนี้คือต่อ Wi-Fi แล้ว
เห็นไหมวงกลมใหญ่ๆอืม
คราวนี้มึงต่อ Wi-Fi แล้วคราวนี้มึงต่อ Wi-Fi Google แล้วคราว
อืม
นี้ติดต่อเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้แล้ว
เออ
คนส่วนใหญ่แม่งใช้ทั้งชีวิตยังไม่เคยเชื่อมอินเทอร์เน็ตยังไม่เคยไปนั่งขุดฮาร์ดไดรฟ์ตัวเองดู
ไม่บางทียังไม่รู้ได้วยซ้ำว่าตัวเองมีอินเทอร์เน็ตอยู่ในตัว
ไม่ได้ไปขุดฮาร์ดไดรฟ์เจอแต่ขยะวันที่ เจอแต่ขยะ
เออ
แล้วเอาขยะมาใช้แต่ที่ดีๆไม่เอามาใช้นะ
เออ เออ
ไปขุดฮาร์ดไดรฟ์แต่ว่าขุดแต่ขยะมาดูแต่ที่ดีๆไม่เก็บไป
อืม ได้
แปลกมาก มนุษย์เรานี่แปลกมากนี่คุณถ้าคุณเข้าใจ3ระดับของชีวิตของคุณแล้วเรื่องนี้นะสอนมาตั้งแต่
อืม
หลักศาสดาแล้วก็แต่คนส่วนใหญ่อธิบายไม่ได้ไม่เข้าใจไง
อืม
คนส่วนใหญ่ก็ใช้คำภาษาอะไร ไอ้ที่ข้างนอกเนี่ยที่เรียกว่าต่อ Google เนี่ย ที่เรียกว่าต่ออินเทอร์เน็ตได้เนี่ยที่เรียกว่า super conscious mind หรือจิตเหนือสำนึก
อือหือ
อันนี้ดาวน์โหลดอันนี้คือคนใช้คำว่าอะไรอันนี้คือแม่งคราวนี้คือมันคือ information ทั้งโลก มันไม่ใช่อยู่ในแค่ฮาร์ดไดรฟ์ของคุณแล้วมันคือ information ทั้งโลกที่มนุษย์เคยรู้กันมาหมดตั้งแต่สมัยไหนที่แล้ว แต่คุณสามารถดาวน์โหลดออกมาใช้ได้เลย โดยไม่ต้องเรียน
คอนเฟิร์มเรื่องนี้เลยจริง
แล้ววันนี้มีตัวอย่างด้วยหนึ่งคน
อืม
นี่วันนี้มีตัวอย่างที่เขาไปฟังเขาไปสอนวิธีพี่นั่งสอนวิธีนั่งสมาธิแล้วจูนสมองกับเขา
อือหือรู้ได้ไงมีหนึ่งคนคิดว่าอาจจะมีมากกว่านั้น
ใช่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  พอดีเขาเล่าไง พอดีเขาเล่าไง
เรื่องนี้ใช้มาตลอดชีวิต
เอาเหรอ
เออ
โอเค
อืม
กานิกาบอกคนอารมณ์ดีเป็นพลังวิเศษถูกต้อง
อืม
โอเคขอบใจมากอันนี้ก็เป็น life multiplier อีกอย่างนึงเป็นทวีคูณพลังชีวิตอย่างนี้ก็คืออารมณ์ดีนี่ยังเขียนไว้เลยเนี่ยเดี๋ยวเขียนไว้ด้วยอันนี้ด้วยอารมณ์ดีเนี่ยขอบใจมากจากกานิกา
อืม อืม
โอเค so หน้าที่ของคุณคือเรียนรู้วิธีการใช้อันนี้ แล้วก็หาทาง สร้างเงินกับมัน
อืม
หาทางสร้างเงินกับมันแล้วผมบอกได้เลยยุคนี้จริงๆแล้ว คนส่วนใหญ่ยังไม่เคยใช้เลยไอ้นี่คือความคิดสร้างสรรค์ อันนี้ที่โลกเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ผมบอกได้เลยนะโมซาร์ทบาคหรือศิลปินอะไรต่างๆจริงๆเขาก็บอกว่ากูก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะนะ
อืม
กูก็ดาวน์โหลดมาจากจักรวาลกูก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันอ่ะ
อืม
บางทีแม่งฝัน พอแมคคาร์ทนีย์อย่างเงี้ยเขียนเพลง yesterday ก็เขียนจากความฝัน
Yesterday เอาไม่ต้องร้อง
แล้ว
ไม่ต้อง
มีเพลงประกอบด้วยเหรอจะมีตัวอย่างประกอบได้ก็ได้นะ
ไม่มีไม่มีต่อ
รายการนี้จะได้มีแบบสีสันไง จริงๆอ่ะพอไม่คาร์ทนีย์ก็รู้ว่าเพลง Yesterday อ่ะรู้จักใช่ไหมเป็นเพลงที่
ดังมากอืม
คนเอามา cover มากที่สุดในโลก เป็นเพลงอันดับหนึ่งของโลกว่ากันเถอะ
อืม
เขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรตั้งแต่อายุ20กว่าต้นๆก็เขียนเพลงนี้แล้วก็บอกว่าอ้าวกูเขียนเองเหรอกูไปเช็คกับคนอื่นมึงเขียนป่ะเนี่ย
อืม อืม
อ้าวถ้ามึงไม่เขียนแปลว่ากูเขียนใช่ไหมกูได้มาจากตอนกูฝันอ่ะ
เออ
เข้าใจป่ะนี่แหละคือการจูนกับพลังจักรวาล
อืม
ได้มาตอนฝัน ทำเงินได้ตั้งมหาศาลเขากลายเป็นศิลปินอันดับต้นๆของโลกเป็นตำนาน
อืม
เพราะรู้จักจูนกับความคิดสร้างสรรค์
อืม
เพราะฉะนั้นข้อ2คือความคิดสร้างสรรค์ข้อ3คืออารมณ์ดีนี่คือ multiplier เท่านั้น
อืม
Life คือทีวีคูณชีวิต3สิ่งโอเคคราวนี้ต้องมาดูว่าวิธีการเปลี่ยนมันเป็นเงิน โอเคเปลี่ยนมันเป็นเงินเดี๋ยวเอานี้มาสอนดีกว่า
อืม เอามาแชร์ก่อน
ให้ เคสมาช่วยสอน
ไป
โอเค